ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ดในเรื่องที่กล่าวถึงว่าการจะหนีนรกกันรััดเสษตอนนี้ถ้าเสียงตอนนี้เป็นเรื่องเสียงารหนีนรกอย่างเดียวแต่การหนีนรกบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนต้นๆได้พูดทั้งรายละเอียดมาแล้วตอนนี้ไปเพื่อไม่ไม,ไม,ไม่ไม่เป็นการเปลืองเวลา ก็พวกเขาพูดย้ำสั้นๆว่ากติก็อุคนที่จะหนีนรกได้มีสามอย่างด้วยกันคือหนึ่งมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดมาคราวนี้ในที่สุดเราก็ต้องตายแต่ถ้ว่าความตายมีเวลาแน่นอนไม่ได้หาไม่ได้แน่นอนอย่าคิดว่าแก่แล้วตายมันก็ไม่แน่อาจจะตายเช้าวันนี้ก็ได้ไม่ประมาทในการทำความดี ตั้งใจว่าตายคราวนี้ไม่ขอไปอาบายภูมิทั้งสี่แน่จุดตี้ะไปจุดเดียวคือพระนิพพานตั้งตรงไว้เลยหลังจากนั้นก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,ร,อริยสงฆ์เป็นที่พึง่งคือยอมรับนับถือด้วยความจริงใจแล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งก็ซ้อนเข้ามาได้ความดีก็คือมีสินห้าเป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้สมเด็จพระมหาโมนีคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสว,ว่าทุกคนหน,นีนรกได้แน่แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์คำว่าอารมณ์ยาปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาค้องใจเรืองความกังวลน,นิดหน่อยในเรื่องความไม่ดีอย่าให้มีในใจอย่างตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วท่านไม่ได้ปราโมทย์พระไตรรณาคม ท่านไม่ได้ละเมิดศินแต่ว่าต้องไปอาบายภูมิว่าจิตมีอารมณ์กลุ้มหรือหลงผิดข้อนี้ก็ไม่ขอพูดย้อนเพราะว่าจะเป็นที่เบื่อหน่ายของบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ไปก็จะขอนำอภุทธ,ธานุสติกรรมฐานมาคุยกันเพราะว่าการคิดถึงความตายแต่คิดอย่างเดียวเราจะต้องตายหมดที่หมายในการจะพึงไป อย่างนี้อารมณ์เศร้ามันก็จะเกิดคนเราถ้าอยากออกที่บ้านต้องมีจุดหมายปลายทางเป็นที่ไปและก็สถานที่ไปนั้นต้องดีกว่าที่เดิมไม่ใช่ให้มันเลวกว่าที่เดิมถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจากความเป็นคนจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดี เป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เลฉนก็ดีทั้งสี่รายการนี้ไม่ดีทั้งหมดถือว่าเป็นการขาดทนุนเรื่อการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีหรือการเกิดเป็นคนก็ตามความจริงคนกับมนุษย์นี่ไม่เหมือนกันรูปร่างอย่างเดียวกันแต่ว่าความรู้สึกเขาจิตใจไม่เท่ากันคนนี่แปลว่ายุง่ง คือไม่ยอมรับนับถือใครจริงๆไม่ยอมปฏิบัติปฏิบัติในด้านความดีจริงจังอย่างที่จะรักษาศีลก็รักษาศีลไม่จริงทำให้ผีศีลหัวเต่าผุกเข้าผุกออกรักษาบ้งางไม่รักษาบัางสิขาบดแค่ห้าประการก็ถือว่าอย่างนั้นจําเป็นอย่างนี้จําเป็นแก่สังคม ถ้าปฏิบัติตามสิลก็ขาดสังคมคนในสังคมนั้นไม่คบหาสมาคมอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนสำหรับมนุษย์นันแปลว่าใจสูงคนนี้แปลว่าโย่งถ้าปฏิบัติในศีลในธรรทำไม่ได้ก็มีแต่ความโยก่งสำหรับมนุษย์แปลว่าใจสูงคนที่มีใจสูงคือมีกรรมหมดสิบประการครบทวน คือมีทั้งศีลทั้งธรรมครบถ้วนทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดแล้วก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ทางใจไม่คิดใหญอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใด ไม่คิดจองล้างจองผลานไขมีความเห็นตรงตามความเป็นจริงยอมรับต้องถือความจริงที่เป็นเหตุบรรดานะบรรดานในีมีความสุขอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่ามนุษย์ขอประทานอภัยเถบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านนั้นหลายกําลังฟังอยู่นี่ท่านลองวัดกําลังใจของต้องดูทีแล้วว่าเวลานี้นะท่านเป็นมนุษย์หรือว่าท่านเป็นคน หากว่าท่านเป็นคนก็รู้สึกว่าความสุขของท่านจะน้อยไปได้กำลังใจของท่านเป็นมนุษย์ความสุขของท่านจะมีมากมายเหลือเกินเกือบจะหาอารมณ์ของความทุกข์ไมได้เรื่องนี้ยังไม่พูดกันไม่ช้าไม่กี่วันกขาจะได้พบกันวันนี้มาพูดกันถึงพุทธานุสติกรรมฐา,านเราะว่า สังโยชน์สามประการเมื่อใช้บรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วต่อไปก็มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกรรมฐานอีกสามประการและก็มีศีลานุสติขั้นสุดท้ายนี่เป็นเรื่องมีความจำเป็นจริงๆวันนี้ขอพูดเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและท่านผู้ฟังทั้งหลายได้โปรดทราบการตัดสังโยตพระพุทธเจา้าบอกว่าสังโยตสามรายการนะไม่มีอะไรหนักเป็นของเบาๆฉะนั้นการปฏิบัติส่วนนี้ยังปฏิบัติขันด้านเบาๆสำหรับท่านที่นิยมความหนักได้โปรดทราบต้องขออภัยท่านด้วยบางทีท่านยังคิดว่า พระวัฒนาสงมีได้วความเกียรคร้านปฏิบัติเบาๆแบบขี้เกียจอันนี้ก็ขอยอมรับถ้าคนขี้เกียจแล้วได้เงินเดือนมากๆทำงานเบาๆได้เงินเดือนมากๆอย่างนี้ก็ดีก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมแบบเบาๆแต่ได้ผลดีอย่างนี้ใช้ได้ก็พอใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบาันกสกิทาคาม,มีเป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ในเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้อาตมาเองบทมาจากพระไตรปิฎกในเมื่อทางพระไตรปิฎกท่านบอกเบาๆก็ปฏิบัติเบาๆไม่ยอมฝืนพระไตรปิฎก ท่านนั้นหลายจะาหาโง่เง่าเาต่าต,ตนยังไงก็สั่งเห็นว่าการบวชเพื่อการปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นคนโง่ก็ต้องถือว่าพระไตรปิฎกสอนให้โง่แต่ถ้าว่าคนโง่าตามพระไตรปิฎกท่านไปนิพายนกน,นับไม่ทวนแล้วจิงของยอมโง่าตามนี้มาว่ากันถึงพุทธานุสติกรรมฐานการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ความจริงคำว่าอนุสตินี่แปลว่าตามนึกถึงไม่ต้องใช้กำลังมากถ้าบรรดาท่านพุทธบริสัทตสามารถส่งกำลังใจได้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจความจริงการยอมรับนับถือนี่ต้องปฏิบัติตามกันนะข้อนีบ้บรรดาเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟังจงอย่าลืม การใช้คำว่าเคารพระนับถือแต่ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำซึ่งกันและกันอย่างนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงกันถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็ถือว่าโกหกกันอย่างนี้ความฟังง่ายดีอย่างลูกบอกว่ายอมรับนับถือพ่อแม่หรือเกินสิทธิ์ยอมรับนับถือครูบาอาจารย์จริงๆ แต่ว่าพ่อแม่สอนอะไรห้ามอะไรลูกไม่เคยเชื่อฟังครูบาอาจารย์สอนมาแบบไหนลูกศิษย์ไม่ยอมเชื่อฟังอย่างนี้เขาไม่เรียกไม่ใช่เรียกคนนับถือกันเขาเรียกคนอกตันยูไม่รู้คนคนอย่างนี้สบายใจมหมบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าจะพูดกันอย่านถ้าจะไปว่าใครนึกถึงใครก็ต้องนึกดูก่อน ว่าคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามพระธรรมวินัยคําว่าวินัยคือข้อห้ามที่ได้แก่ศีลพระธรรมคือการแนะนําให้ปฏิบัติได้ของความดีต้องดูว่าท่านผู้นั้นท่านอยู่ในสังกัดของพระพุทธศาสนาหรือเปล่าถ้าท่านผู้นั้นไม่อยู่ในสังกัดพระพุทธศาสนา ก็จะหาว่าท่านไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริงจังหรือว่าเพ็นคนอากตันยูไม่รู้คนคนอย่างนี้ไม่ได้ว่าท่านไม่ใช่ร้สษีทุกหา <c oughs> ท่านไม่ได้อาศัยพระพุทธเจ้าในความเป็นอยู่เว้นวบแต่นักบวชอย่างอาตมานักบวชแบบธรรมานี่โกนหัวโกนคิ้วห่ผมผ้าเหลืองนั จะก็อยู่วัดอยู่ว่าความเป็นอยู่ไม่มีอาชีพแน่นอนสำหรับตัวเอง <c oughs> ไม่สามารถประกอบอาชีพได้อาศัยความเป็นอยู่จากบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทเลี้ยงข้าวทั้งอาหารทั้งก็เลี้ยงที่อยู่ทั้งก็สร้างให้ยารักษาโรคทั้งก็ซื้อให้ผ้าผ่อนท้อสบายญาโยมก็ให้ทั้งหมด ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ญาญาติโยมพุทธบริษัท <c oughs> คิดว่าธรรมาเป็นผู้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมศคตคือพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านทุกอย่างถ้ามาอเอ,อนานธารมมาไปพึิกล็อกก็หมายความว่าไปฝ่าฝืนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็โกหกบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ว่าแต่มานี่เป็นสาวกของค์สมเด็จพระสัมมาทัพุทธเจ้าท่านที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าก็เลยให้ให้นนท์ให้น,น,หนีตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นคนอากตัญญูไม่รู้คุณคณเนเพรอากตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าเพราะได้กินอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นเหตุถ้าไมา่ได้อาศัยบาร,รมีพระองค์สมเด็จพระบรมโลเทศก็ไม่มีอะไรจะกินจะใช้ คนที่นับถือพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่กินไม่ใ,ใช้อันดับแรกเป็นคนอากตรัญยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าก่อนตอนนี้บรรดาญาโยมุทธบริษาทันหลายผู้ให้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณตอนต้นหลอกลวงท่านเป็นคนหลอกลวงประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนเรียกว่าประชาชนไม่ได้ ประชาชนนี่หมายถึงว่าคนจะนับถือศาสนาอะไรก็เป็นประชาชนทั้งหมดต้องโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนคนที่นับถือพระพุทธศาสนาหลังจากนั้นมาก็อักตันยูไม่รู้คุณท่านที่ท่านให้กินท่านเลี้ยงดูจะมีความสุขมีชีวิตอยู่กับอักตันยูในท่าน โดยบอกก็ท่านว่าปฏิบัติตามคําแนะนำเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เนื้อแท้จริงๆไม่มีอะไรเหลือเลยก็ต้องถือว่าเป็นคนเลวนี่การยอมรับนับถือบรรดาแต่พุทธบริษัทต,ต้องนับถือกันด้วยความจริงใจเป็นส่วนตัวด้วยและก็ต้องปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านด้วยสิ่งใดท่านห้ามว่าไม่ดีอย่าทํา สิ่งใดท่านแนะนำว่าอย่างนี้มีเป็นจุดขึ้นความสุขจงทำเราทำอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าจริงแต่ว่าการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในด้านสิลงก็ดีในด้านธรรมก็ดีคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่มีทั้งแปดหมื่หข้อก็ไม่จำเป็นต้องนำมาปฏิบัติทั้งหมด เลือกเอาโดยเฉพาะว่าสิ่งไหนเราที่พอจะปฏิบัติได้เราทําอย่างนั้นอย่าปฏิบัติเกินกําลังและตั้งใจปฏิบัติที่ความจริงจังอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ถือว่าหนึ่งในพุทธานุสติกรรมฐานที่ว่าท่านมีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงมีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง มีคำสอนตอนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตอนต้นเรื่องก็ได้ตามพระบาลีว่าสรพพปาปัสสะกรนังพระุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่างกฎสรสูปรสสมัทาจงทำแต่ความดีระจิตตปิโยทะปันนงังต้องทำจิตใจให้บ่องสายจากกิเลส เอตังพุทธานาศาสนังพระองค์สยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสานี้เหมือนกันหมดเราก็ต้องจับจุดขั้นแรกว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือการละเมิดศีลสิ่งใดที่ทรงแนะนำให้ทำคือปฏิบัติตามศีลสิ่งใดที่ทำจิตใจบ่องไสคือทำจิตว่างจากนิบอนอันดับแรกนะ แล้วก็เจริญสมถะภาวนาวิปัสนาภาวนา,วา,วนา,า,วนาสําหรับสมถะภาวนาก็ดีวิปัสนาภาวนาก็ดีม,ม, <c oughs> มีมากเหลือเกินมีมากด้วยกันมากแต่ก็จับจุดเฉพาะวันนี้มาจับเอาเฉพาะพุทธานุสติกรรมทานคําว่าพุทธานุสติเร่าตามนึกถึงพระพุทธเจ้าเออตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า การปริบัติให้จิตว่างจากนิวรณ์จิตมีสมาธิมีอารมณ์สะอาดก็ไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องทำอะไรหนักเพราะการตัดสันยอสามใยการไม่มีอารมณ์หนักแต่ว่าอารมณ์ของคนมีสองอย่างบรรดาแต่พุทธบริษัทอย่างที่หนึ่งชอบคิด อย่างที่สองจิตชอบทรงตัวคือเฉยๆอาการสองอย่างนี้มีกับคนทุกคนในขณะใดถ้ากําลงกำลังใจเราชอบคิดแล้วก็นั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าตอนนี้พระพุทธเจ้าถ้ามีรูปร่างอย่างไงมีความดีอย่างไงถ้าคิดถึงความดีบางทีท่านทั้งไหล จะนึกไม่ออกโว่าโหความดีพระเจ้านี่เยอะแยะมากจะเอาตรงไหนกันดีก็บอกแล้วว่าการตัดสัญญาณสามรายการนี่เบามากใช่ร่มเบาๆสำหรับท่านที่ไม่ได้ทิปจัปจัก,กุญ,ญานหรือไม่ได้มโนมยิธิคำว่าทิปจัก,กุญ,ญานเป็นหลักสูตรของวิชาสามถ้ามโนมยิธิเป็นหลักสูตรขออ้อปัญญา เวลานี้คนได้กันนับแสนอาตมาก็ปลื้มใจท่านที่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องบดัดไม่ต้องนึกเฉยๆใช้กำลังความเป็นทิพย์ของจิตจับพระรูปประโชมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเลยจะเอาพระรูปประโมตอนที่พระเจ้าเป็นหนุ่มสมัยที่ยังทรงประชนอยู่ หรือว่าสมัยกลางคนสมัยเป็นคนแก่ใกล้นิพพานหรือว่าจะจับพระรูป,ปรมมรพระชององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วก็ได้ทำจิตให้เป็นสุขถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อไรใจเราก็มีแต่ความสุขเมื่อใจใจิตใจรื่นเรืองความทุกข์ความกังวลไม่มีอารมณ์ก็เบาแต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ที่พระาคุยาน แล้วก็ท่านที่ไม่ได้มโนยิทธิซึ่เป็นส่วนหนึ่งของพิญญาก็ใช้กำลังใจคิดคือดูลืมตาดูภาพพระพุทธรูปหรือว่าถ้าจะหลับตาก็ได้หลับตานึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบที่สุดจะเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดไหนสถา,านที่ใดก็ได้ไม่ห้ามทั้งหมด นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นทำใจสบายใจนึกวาดภาพตั้งใจเห็นว่าพุทธรูปองค์นี้นั่งแบบไหนเสีอะไรหน้าตายิ้มแย้มแบบไหนทรงอะไรก็ตามปางไหนอะไรก็ตามเอาเพีแค่แบบสบายสบายใจถ้านึกถึงภาพอย่างนี้จิตเป็นสุขภาพพระพุทธรูปที่อยู่ไกลนึกไม่ออก ก็นั่งดูพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ใกล้ๆไม่ต้องหลับตายก็ได้หรือลืมตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงก็ได้เอาแพีแค่สบายใจสมมติว่าท่านหลับตายกระรอารมณ์จิตมันฟุ้งถ้าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะถ้าจิตมันฟุ้งอยู่แล้วถ้าหลับตามันจะฟุ้งมากถ้าหลับตาไม่ฟุ้งก็หลับตาลืมตาดูภาพพระพุทธรูป แล้วก็นับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปว่าท่านนั่งแบบไหนท่านเสียอะไรให้การที่เขาทำทำแบบไหนถ้าแบบนี้อารมณ์ฟุ้งเกินไปก็ลืมตาล,มลืมตามองดูพระพุทธรูปด้วยความเคารพตัวหน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดีมีจิตใจสดชื่นขณะที่จิตยังพอใจอยู่กับพระพุทธรูปเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส แลจิตก็ว่างจากนิวรณ์เมื่อว่างจากกิเลสจิตว่างจากนิวรณ์จิตก็มีรมเป็นสุขท่านเรียกว่าสมาธิเมื่อคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจจิตตั้งใจดูพระพุทธรูปจะดูส่วนไหนก็ตามชอบส่วนไหนดูส่วนนั้นจิตใจคิดตามไปดูก็ได้อย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบคิดนี่ถ้ามีอาการแบบทรงตัว การทรงตัวนิบรรดาแต่พุทธบริษัทท่านในใช้คำภาวนาแล้วลมหายใจควบคือคำภาวนาส่วนใหญ่ที่นิยมกันใช้คำว่าพุทธโธแต่ความจริงคำภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วจะภาวนาว่าอย่างไงก็ตามก็เป็นพุทธานุติกรรมฐานเหมือนกันอันดับแรกถ้าใช้คำภาวนาควบควบู่กับลมหายใจ คือเวลาให้ใจเข้านึกตามบ่าพุธเวลาให้ใจออกนึกตามมโทโแต่วาการให้ใจนี่บดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายอย่าบังคับลมให้ใจปล่อยให้ร่างกายให้ใจไปตามปกติจะให้ใจสั้นให้ใจยาวให้ใจหนักให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกายเพียงแต่จิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเท่านั้น การที่จิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างนี้เชื่อว่ามีสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานคือมีสมาธิในเรื่องของลมหายใจถ้าจิตยังรู้ลมเข้าลมออกอยู่เวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสจิตก็ว่างจากนิวรณ์มีรม์เป็นสมาธินี่ต่อไปถ้าเรา นึกแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวคิดว่าอาจจะได้บุญน้อยไปการนึกถึงพระพุทธเจ้าน้อยไปอานนสงสจะน้อยก็ใช้คำโมนาควบคู่คือเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโททำไม่เรื่อยๆทำแบบใจสบ,บายๆอารมณ์ทำแค่อรมใจเป็นสุขอย่าตั้งเวลาแน่นอน เวลานี้เป็นขั้นการฝึกถ้าตั้งเวลาว่าต้องการสิบนาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างสามสิบนาทีบ้างอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นจเจ้าดีไม่ได้ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านยังถือเวลาอยู่ก็จะมีอาการกลุ่มแทนที่จะเป็นผลดีกับเป็นผลร้ายถ้าจยาถามว่าการปฏิบัติเอาเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องตอบว่าถ้าใหม่ๆไม่ควรจะใช้เวลามากเลยใช้เวลาแค่อารมณ์เป็นสุขขณะใดถ้ายัางรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่รู้คำภาวนาอยู่ไม่มีลมอื่นแทรกจิตเป็นสุขใช้ได้แต่ได้ว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีเราจะบังคับให้จิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา ตลอดเวลาที่เราต้องการนะั้นไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตมีสภาพคิดจิตนี้ชอบคิดนอกเรื่องนอกราวมาตลอดการตลอดสมัยคิดมาอย่างนี้มาไหลสงไขกับแล้วก็เราจะมานั่งบังคับว่าเวลานี้จิตจงรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก ยังรู้เฉพาะคำภาวนาอย่างนี้ไม่ได้อารมณ์กุ้มจะเกิดเวลาขณะที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดีภาวนาอยู่ก็ดีอาจจะชันได้ทรงตัวได้สักนาทีสองนาทีย่งมากวันเดียวก็จิตก็คิดนอนบางคิดนี่บ้านที่เรียกว่าอารมณ์โฟสานต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเรารู้ตัวว่านี่สั้นออกนอกลู่นอกทานไปแล้ว แล้วก็โคนกลับเริ่มจะเริ่มต้นจับใหม่เอาใจเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วภาวนาตามให้ใจเข้า,ออานาาึานกว่าพุทธใ,ใจออกจะว่าโถย่างนี้ใช้ได้สลับกันไปสลับกันมาแต่ปรากฏว่าถ้ารมเริ่มจะสั้นทนไม่ไหวเกิดมีรมฟุ้งสัน้นลมหายใจก็ไม่เอาคำภาวนาก็ไม่เอาอย่างนี้จะทำยังไง การแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านองพูดเจ้าในพิสุทธิมรรคมีอยู่สองอย่างถ้าซ่านเกินไปบังคับไปอยู่ให้เลิกเสียเลยเลิกเลยปล่อยใจตาสมสบายจะไปดูหนังดูดละครดูโทรทัศน์นั่งโขกมารุกชาวบ้านเขาไม่เล่นมารุกหรือมัง้งเอาไม่เล่นมารุกจะเพิ่งไปเล่นไพ่ก็แล้วกันเป็นเล่นไพ่เพลินเกินไปตำรวจจะจับเสียสตางค์ จะร้องรำทำเพลงยังไงก็ช่างจะมานั่งนึกว่าเอ๊ะใช้เวลานิดหน่อยทำความดีแล้วลอยใจฟุ้งซ่านมากเกินไปเพราะเพราะอารมณ์ใจเป็นความชั่วมันก็ไม่แน่นักถ้าความดีถ้าเราฝืนนบรรดาท่านพุทธบริษัทมันจะกลายเป็นอารมณ์ร้ายแต่ฟุ้งซ่านมากเกินไปบังคับไปอยู่เราก็ต้องการจะบ,บังคับ มันก็มาอยู่ตามคำตามที่เราต้องการความกลุ้มก็จะเกิดในตอนนี้และโรคประสาทจะเกิดแกมบรรดาท่านุทธบริษัทที่ก็บอกว่าทาสมาธิแล้วบ้าทําสมาธิแล้วบ้าก็ใชอารมณ์แบบนี้บางท่านพออารมณ์ดีเข้ามาบ้างถึงปีติไม่อยากพักไม่อยากผ่อนไม่อยากนอนไม่อยากกินอย่างนี้ก็เป็นโรคสมรษาศขาดคําสั่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรือว่าสมเด็จพระส,สัมมาพุทธเจ้าทรงตัดว่าจงละส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตะกินมันฐานิโยคก,การทรมานกายทรมานใจสองการมาสุขานิการนิโยคย่อหย่อนเกินไปหรือ,อยากได้เกินไปอารมณ์ฟุ้งต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคืออารมณ์พอสบายแล้วก็ทำแค่สบายเมื่อมันไม่สบายเราก็เลิกเวลาใหม่ทำาำกันใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทํากันแค่กําไรไม่ใช่ขาดทุนถ้าวิถ้าเราไม่ต้องการจะเลิกพระพุทธเจ้าแนะนําตามนี้อาตมาเคยปฏิบัติตามท่านบอกว่าให้คิดไปมันอยากจะคิดอะไรก็เชิญคิดไปเมื่อคนฝึกมาประยศมาประยศถ้าฝึกไม่ได้มันวิ่งออกนอกทางก็กอดคอมาเลยมันจะวิ่งไปไหนไปวิ่ยงไปพราะหมดแรงเมื่อไร เราลากเข้าเส้นทางบังคับปัญญาตามใจเราข้อนี้ชั้นใดแต่กํากลังใจฟุ้งส่้นบรรดาแตงพุทธบริษัทปล่อยเลยคิดไปตามสบายอาตมาเคยพิสูจน์มันยังคิดไปอย่างนานไม่เกินสิบห้านาทีพอก,กลับขามาอีกทีมันหยุดคิดตอนนี้จับอนาปานุสติเขอโลหมยใจเขาออกกลับคำภาวนาม,มันจะทรงตัวแนบนิ่งอย่างดีมากอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง แน่ว่าถ้าจะลาดในการทรงสมาธิมันก็ไม่หนักนักอรบ,บันดาแทนพุทธว,วิสัตร์ทั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็จำต้องลาก่อนสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ลผลพผลจงมีแดบรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี